ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลูลอยด์กันต่อ และนี่คือช่วงเซลลูลอยด์พิกกับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสครับสนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับแคนตอนนี้แน่นอนเรายังคงเกาะติดกระแสของภาพยนตร์เรื่อง Godzilla ปะทะคอง 2 อาณาจักรใหม่ครับ
คือในภาคนี้เนี่ยนะฮะมันมีความน่าสนใจหลายอย่างมากๆหนึ่งความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเนี่ยคือรูปร่างของก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าเนี่ยสูงขึ้นนิดนึง
ครับ อืม
ผอมลงนิดนึง
อืม
หัวเล็กลงแล้วก็แขนขายาวขึ้น
อืม ใช่
เรียกว่ามีความปราดเปรียวมากขึ้นแต่ทุกอย่างมีเหตุผลของมันนะครับเพราะว่าในหนังเนี่ยคุณจะรู้ว่าสรีระแบบนี้มันทำให้ก็อดซิลล่าเนี่ยบู๊มันมาก
ถูกต้อง แต่ต้องบอกว่าผิวเนี่ยที่มีความแตกต่างออกไปเช่นกันอย่างเช่นทางทีมเนี่ยเขาคงไว้ซึ่งสีพื้น
ครับ ครับ
แล้วตัว texture หมายถึงเนื้อพื้นฐานไว้เหมือนเดิม แต่ว่าไปเพิ่มความมีหนามแหลมตรงข้อศอกนะตรงศีรษะ
ครับ
แล้วตรงหลัง เพราะหนามแหลมเหล่านี้นั่นแหละมันชาร์จด้วยพลังสีชมพู
ครับผมนี่แหละสนุกสนานมากนะครับวันนี้มีเบื้องหลังมาฝากกันนะครับติดตามกันเลยในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema Home by Golden Duck ครับ
ช่วงเซลลูลอยด์พิก สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
I wanted to make a thrill ride like you've never seen before.
It's like getting on that roller coaster and you get the front seat.
Let's go.
Wait, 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 wait.
Oh my God!
In Hollow Earth, there are these big, massive worlds we get to explore.
I don't think I've ever in my life seen anything like that.
I was most excited to explore Hollow Earth in more detail.
Oh. It's all bets are off.
No way.
In this film, Godzilla and Kong have to work together against a greater threat.
This is the team up.
Kong can't stop this on his own.
He won't be alone.
It's meant to be seen in the theater on the biggest screen possible with a group of cheering people. It's all been leading to this. Just get ready.
ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกกับรายการเซลลูลอยด์เพื่อชิงเสื้อยืดและเสื้อฮู้ดจากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Kong The New Empire จำนวน 2 รางวัล เพียงตอบคำถามว่าภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Kong The New Empire ถูกบรรจุอยู่ในจักรวาลสัตว์ประหลาดแห่งค่าย Warner Brothers ซึ่งมีชื่อเรียกจักรวาลนี้ว่าอะไร คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกด้วยการกดไลค์เพจรายการและตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษพร้อมระบุชื่อนามสกุลต่อท้ายที่ช่องคอมเมนต์รูปกิจกรรมนี้ทาง Facebook เซลลูลอยด์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอังคารที่ 16 เมษายน 2567 สำหรับผู้ที่ตอบถูก 2 ท่านเท่านั้นจะได้รับเสื้อสุดพิเศษนี้คนละ 1 ตัว ทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง Facebook เซลลูลอยด์วันพุธที่ 17 เมษายน 2567 ครับ
คุณผู้ชมครับแคนครับถ้ายังไม่อิ่มกับเบื้องลึกเบื้องหลังที่เรานำเสนอไปนะครับเราสองคนนั้นยังคงจับตามองเบื้องลึกเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องนี้กันอยู่ครับ
ติดตามกันเลยนะครับในช่วง Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
What's going on?
Someone's trying to kill us. We are trying to kill them.
You don't know what side they're fighting for.
I'm Alex Garland, the writer-director of Civil War. It's a war film in the Apocalypse Now mode, a graph of ramping adrenaline and intensity leading to an invasion of Washington, D.C. The journalists are embedded with. They're risking their lives to show the world what happened.
When you're a war photojournalist, that's your job. Whatever that takes, she's willing to risk her life.
It's serious and it's dangerous, but in some ways it's a road trip movie. Whilst it's tracking the cross-country through war as they make their way towards DC, it's also tracking the relationships.
I'm worried about that girl, and I'm worried about you too.
The whole group is at risk because you don't know what you're going to face. There's no GPS, everything's down, no one can use cell phones. They're taking the back roads to stay off major highways.
The United States are vaporized.
Every day we're dealing with very hardcore scenarios.
The way that Alex shot it was really intelligent because he didn't do it in a traditional style. The cameras were almost invisible to us. It felt immersive and it felt incredibly real, and it was chilling.
When I read the script, I was like, this is no ordinary thing. Coming from the guy who directed Ex Machina Annihilation, I really think that Alex is a brilliant person.
Mind, yeah.
That's how I felt reading the script. It was like nothing I'd ever read before.
I was trying to make people participate in the movie imaginatively rather than sit back and have it happen to them.
It shook me when I first saw it to my core, but also I thought it was very moving.
It's a hell of a story. It's a hell of an experience.
Get over here now!
ช่วง Celluloid Quote
Is that a monkey?
ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆจากภาพยนตร์เรื่อง Kong Skull Island ซึ่งฉายในปี 2017 มาฝากดังนี้นะครับ This world never belonged to us, it belonged to them. The question is how long before they take it back.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่า โลกนี้ไม่เคยเป็นของเราเลย มันเป็นของพวกเขา คำถามคืออีกนานแค่ไหนก่อนที่พวกเขาจะเอามันคืน
แคนครับคุณผู้ชมครับ หมดเวลาแล้วครับ ทั้งหมดนี้เป็น 30 นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาเปิดโลกภาพยนตร์ใบใหญ่ใบนี้สู่สายตาของคุณทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ครับ 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
ใครที่พลาดชมรายการไปนะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของเรานะครับ Celluloid TV Show ครับ ไปพูดคุยกันได้ใน Facebook ของเรา Celluloid นะครับ รวมถึงทาง X แล้วก็ Instagram Celluloid TV Show ฝากกด Follow กันด้วยนะครับ
วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะครับ
ครับ
นั่นก็คือ Cinemagica โรงภาพยนตร์ในบ้าน คุณผู้ชมสามารถแวะเวียนมาสัมผัสประสบการณ์ดีๆ นี้ได้ที่ GD Experience by Golden Duck ชั้น 4 Stadium 1 ครับ แน่นอนขาดไม่ได้ครับ ต้องขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรของเราทั้งคู่นะครับ จากทาง Giordano วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันที่ 14 เมษายนวันนี้เราสองคนถือโอกาสนี้ในการอวยพรปีใหม่ปีสงกรานต์นี้ ขอให้ทุกท่านนั้นคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาอำนวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ทุกๆท่าน มีความสุข มีความเจริญและสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดปีนี้นะครับ วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ